หมาจรจัดชื่อเงา ลืมตาตื่นขึ้นมาในซอยที่คุ้นเคย เสียงโหยหวนของรถบรรทุกที่กำลังจะพุ่งชนเด็กน้อยกำลังวิ่งเล่นอยู่บนถนน เป็นภาพเดียวกับที่เงาเห็นในหัวเมื่อครู่นี้ ร่างกายผอมโซของมันพุ่งออกไป คว้าชายเสื้อของเด็กหญิงมินนี่ไว้ได้ทันเวลาเพียงเสี้ยววินาที เสียงล้อบดถนนดังสนั่น แต่ความปลอดภัยของมินนี่คือสิ่งเดียวที่สำคัญ เงาปล่อยมินนี่ให้ตกใจ แต่ก็ปลอดภัย หายใจหอบ มองตามรถบรรทุกที่หายไป เงาถอยกลับเข้ามุมมืดอีกครั้ง ความลับของมันคือพลังพิเศษที่มองเห็นอนาคตใกล้ๆ แต่มันไม่เคยอยากให้ใครรู้ วันแล้ววันเล่า เงาเฝ้ามอง ช่วยเหลือผู้คนจากอันตรายต่างๆ อย่างลับๆ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน การพลัดตก หรือแม้แต่การถูกทำร้าย จนกลายเป็นเหมือนเทพพิทักษ์ไร้เงาของย่านนี้ กระทั่งวันหนึ่ง เงาเห็นภาพอีกครั้ง ภาพเด็กหญิงมินนี่กำลังวิ่งข้ามถนนเข้าหาลูกบอลที่กลิ้งเข้าไปกลางสี่แยกที่รถติดหนัก และภาพที่ชัดเจนยิ่งกว่า คือรถพยาบาลที่กำลังจะพุ่งฝ่าสัญญาณไฟแดงเข้ามา คราวนี้ไม่ใช่แค่เงาที่ตกอยู่ในอันตราย แต่ยังมีรถอีกหลายคัน และที่สำคัญคือมินนี่ที่อยู่ตรงนั้น ความกลัวที่จะเปิดเผยตัวตนปะทะกับสัญชาตญาณปกป้องที่เข้มข้นกว่า เงาตัดสินใจ มันวิ่งออกไปกลางถนนอย่างไม่ลังเล กระโดดเข้าหามินนี่อีกครั้ง เสียงแตรรถดังระงม ผู้คนตะโกนด้วยความตกใจ ภาพที่เงาเห็นซ้ำๆ คือรถพยาบาลที่พุ่งเข้ามา แต่คราวนี้มันเห็นภาพอื่นด้วย ภาพเด็กคนหนึ่งที่ถูกรถพยาบาลชน แต่เป็นเด็กอีกคน ไม่ใช่มินนี่ เงาผลักมินนี่ให้พ้นทางอย่างแรง แรงกระแทกมหาศาลซัดร่างของมันไปอีกทาง เสียงกรีดร้องดังขึ้น แต่มันก็เห็นรถพยาบาลหยุดนิ่ง ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นยื่นออกมาขวางไว้ มันคือพลังของเงาที่ถูกปลดปล่อยออกมาเต็มที่ เพื่อปกป้องชีวิตเล็กๆ ชีวิตหนึ่ง เงาหมดสติไปเมื่อได้ยินเสียงร้องของมินนี่ที่ปลอดภัย ภาพสุดท้ายที่เห็นคือมือเล็กๆของมินนี่ที่เอื้อมมาแตะใบหน้าของมันเบาๆ พร้อมเสียงกระซิบที่ดังชัดกว่าทุกสิ่ง ขอบคุณนะเจ้าหมาวิเศษ